บทแผ่เมตตาสั้นๆแต่มีอนุภาพมากและใช้ได้ทุกที่ทุกเวลาใครแผ่เมตตาเป็นประจำมีแต่เจริญรุ่งเรืองเป็นบทแผ่เมตตาของหลวงปูด่ดูพรหมปัญโยหลวงปู่บอกว่าบางครั้งดวงจิตวิญญาณเขามีเวลาน้อยมารอบทสวดเมตตายาวๆไม่ได้ท่านเลยมอบบทแผ่เมตตาแบบสั้นๆแต่มีอนุภาพมากบทนี้เวลาเราไปไหน เห็นหมาแมวข้างถนนอยากแผ่เมตตาสงเคราะห์เขาก็รวมบุญตนเองก่อนแล้วแผ่เมตตาออกไปพุทธังอนันตังธรรมังจักรวาลังสังฆังนิพพานะปัจจโยโหตุไปที่ไหนเห็นคนตกทุกข์ได้ยากเห็นสัตว์ลำบากนึกถึงหน้าหลวงปู่ไว้สวดแผ่เมตตาออกไปนอกจากเขาเหล่านั้นจะได้บุญที่เราแผ่ออกไปแล้วใจเราก็จะยิ่งเปี่ยมด้วยความสุขมีพรมวิหารในจิต ทรงความดีตลอดเพื่อไม่ให้พลาดเคล็ดลับดีๆฝากกดหัวใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามเคล็ดลับสายมูด้วยนะคะ